แม่งไม่เท่าไหร่นะถ้าร่างกายมันได้นะนะครับ คือตีไม่โดนเยอะจนมากมายอะไรเงี้ยร่างกายมันได้อย่างเงี้ยมันก็ฟื้นตัวเร็ว ถือหนักถึงโดนหนักๆมามันก็ฟื้นตัวเร็วทีเนี้ย กำลังบอกว่า ขอวิธีให้มันฟื้นตัวเร็วเนี่ย น้องชายแม่งก็เร็วไม่ได้หรอก คือ ไก่ที่ตีมาเนี่ยน้าจะพักฟื้นนะครับคือทาหยุดทายาโดนตรงไหนก็เอาเคาน์เตอร์เพนนวดมั่งอะไรมั่งให้กินยาแก้อักเสบมั่งนะครับหลังชนมาเนี่ยน้าก็จะฉีด พี วัน ก่อนเบื้องต้นหลังชนจะฉีด พี วัน เลย นะครับ คือยามันก็รักษาแก้อักเสบด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็ฉีดแล้วก็ทาหยุกทายาตามอาการไปนะครับ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันถ้าน้องไปเร่งมากเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราไปเร่งมากเนี่ยการเดินหน้าไก่เนี่ยเราว่ากันตรงๆเลยดีกว่า พอเราเดินหน้าไก่เนี่ยพอเราไปเร่งมากแทนที่แม่ง ยี่สิบเอ็ดวันหรือยี่สิบแปดวันหรือเดือนนึงอาจจะตีได้อย่างเงี้ยแม่งเป็นกายตีไม่ได้เพราะเราเร่งเกินไปนึกออกใช่ไหมร่างกายมันก็ ไม่ทันพักฟื้นดีอ่ะคุณเร่งเกินไปอ่ะผมว่าดูตามสมควรดีกว่านะครับ แล้วไปยางรถถังว่าไงครับ ลูกไก่กับลูก